อ๋อเอฟเฟกต์โต๊ดป่ะครับ สีอย่างรู้ไม่ได้เฮ็ดสี อืม นานมากง่วงนอนแล้วเนี่ยมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่เสร็จเลย ขอบคุณเครื่องรางขอบคุณดอกกุหลาบด้วย พวกผมคือเลิศ ทำผมอะไรวันนี้ ไม่ได้ทำสีครับทำให้มันเรียบร้อยเฉยๆไอทิศคือรอแท้อืม ผมไม่ได้ผมสึกมานานแล้วนะ ขอบคุณสามสิบสองดอกกุหลาบขอบคุณยันเครื่องรางด้วยนะจ๊ะ เฮ็ดหยังสั่นเฮ็ด ผมให้มันเรียบร้อยครับ อืม ไม่ไลฟ์สดกับพับพาบ้าง บ่ตดอีกบอกว่าบ่ตดครับ อีหยังทิส แปลว่าใหญ่เด้บางคนเขาเรียกทิศทั้ง ชีวิตอ๋อ ได้ยังอะ บวกหกอันนี้บวกหก อ๋ออ๋อ อ๋อเขาลดลงมาแล้ว เข้ามาช้าไปหน่อยพอดีเพิ่งว่างค่ะเห็นหน้าอ้ายคือหิวข้าววะเอา เข้าสิ อืม คุณพีม เว้าอีสานดูๆเด้ออ้าย ไปกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวมาใหม่ถ้าเจ้ายังบ่ลงโอเคครับ เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะ ก็ ฝากเขกหัวทีนึงค่ะช่างเพิ่นว่าอืม ขอบคุณคุณการนิพาด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวลงละ ก็มาทักทายเฉย ไม่มีอะไรทำ